ในในเรื่องของสบทกเนี่ยจะประชุมในแง่ของการสนับสนุนนะครับแล้วก็การอำนวยการ เพราะว่าการปฏิบัติทางทหารเนี่ยมันมีผลกระทบ คือผลจากการปฏิบัติของกัมพูชาเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อน แล้วก็เราจะประชุมในเรื่องที่สนับสนุนการปฏิบัติทางการทหารและการต่างประเทศนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้ร่วมประชุมอยู่ด้วยนะครับก็ได้รับทราบ ประเด็นพอสมควรนะครับแต่กำลังในส่วนของทางฝ่ายรัฐบาลไทยเนี่ย เราต้องฟังเสียงประชาชนเรามีกลไกเรามีรัฐบาลนะครับไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับในทันทีโดยที่ มีคนที่อยู่ในวงเพียงจะจำนวนไม่มากนะครับก็มีท่านรองภูมิธรรมมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับมีผมแล้วก็มีท่านเลขานายกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทางเราเนี่ยก็บอกว่าเราจะ รับดำเนินการนะครับแต่ขอให้เป็นเป็นไปตามกลไกเป็นไปตามกระบวนการเพราะเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับเราฟังเสียงประชาชนนะครับเรามีกลไกรัฐบาลอยู่นะครับเราต่างจากทางกัมพูชานะกัมพูชานี่คือปกครองโดยคนสองคนสามคนนะครับเพราะนั้นเขาสามารถตอบได้ทันทีว่าจะ yes หรือ no แต่ของเราเนี่ยเราต้องมาหารือในรัฐบาลก่อนนะครับแล้วก็กระบวนการเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ มีคนแค่สองสามคนในรัฐบาลไปคุยกับเขาได้นะครับเราต้องมีคณะพูดคุยคณะเจรจานะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งนะเราต้องฟังเสียงประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้นะครับท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านภูมิธรรมนะครับท่านก็ได้ทวิตเตอร์ไปนะครับเพื่อให้ฟังเสียงประชาชนนะครับและวันนี้ท่านก็ให้ข่าวตอนเช้าอีกนะครับทราบว่าท่านให้ข่าวกับ สื่อมวลชนในช่วงประมาณแปดโมงเช้าก่อนที่ท่านเดินทางไปราชการจังหวัดตราด นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็คืออยู่ทั้งสองวงนะครับทั้งวงของรัฐบาลด้วยนะครับโดยสบทกนะครับอยากที่จะ กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยดูอยู่ตลอดนะครับโดยผ่านกลไกสบทกนะครับท่านจะขอให้ท่านทราบว่าสบทกเนี่ยคือกลไกของรัฐบาลนะครับไม่ใช่ว่าผมนั่งอยู่หัวโต๊ะและกลายเป็นกลไกของกองทัพนะครับสบทกคือกลไกของรัฐบาลผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ขณะเดียวกันผมก็อยู่ในกลไกของส่วนกลาโหมด้วยนะครับก็คือผมจะเป็นตัวเชื่อมนะครับระหว่างกองทัพกับรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะทราบข้อมูลทั้งสองทางเพราะฉะนั้นเวลาประชุมกับรัฐบาลผมก็จะมีข้อมูลจากกองทัพไป ไปนำเสนอไปให้ข้อพิจารณานะครับเวลาผมกลับไปคุยกับน้องๆในกองทัพนะผมก็มีนโยบายรัฐบาลที่จะไป กำหนดกรอบไว้ให้นะครับซึ่งปัจจุบันนโยบายรัฐบาลมีอย่างเดียวคือปกป้องอธิปไตยและพร้อมสนับสนุนกองทัพเต็มที่นะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะเรียนให้กับพี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับเดี๋ยวก็เรียนอีกครั้งหนึ่งว่าการพูดคุยนั้นนะครับ ประเทศไทยนะครับเรามีกลไกของรัฐบาลนะครับการดำเนินการต้องเป็นดำเนินการแบบเป็นทางการไม่ไม่ใช่การดำเนินการแบบส่วนตัวหรือว่าเพียงคนสองสามคนนะครับประการที่สองคือเราต้องฟังเสียงประชาชนด้วยแต่เราจะไม่นานนะครับเพราะว่า สังคมโลกเขาก็ดูเราอยู่ว่าเรามีความจริงใจหรือเปล่าเพราะฉะนั้นยืนยันนะครับยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าเรามีความจริงใจที่จะพูดคุยเพื่อเพื่อหยุดยิงนะครับเจรจาหยุดยิงแต่เราขอใช้กลไกรัฐบาลในการหารือให้รอบคอบและและก็นะครับฟังเสียงประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะหลังจากเมื่อวานนี้ที่มีการคุยกับท่านทำแล้ว แต่สุดท้ายล่าสุดก็ยังไม่มีการหยุดยิงจากฝ่ายกัมพูชาเมื่อเช้าก็เริ่มแต่เช้ามืดเลยค่ะ
ก็อย่างเงี้ยสื่อมวลชนหรือพี่น้องประชาชนก็คงเห็นถึงความ จริงใจของเขาว่ามีหรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ ในส่วนถ้าผมถ้าถ้าผมเป็นในซีกของกองทัพผมก็ไม่สบายใจตรงนี้ว่าแล้วเขาจะมีความจริงใจอย่างไรครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะ ครั้งแรกเมื่อวันที่ แปดมิถุนายนนะครับที่เขาถอนกำลังจาก บริเวณต้นพญาสัตบรรณในขณะเดียวกันได้วางกับระเบิดไว้นั่นคือสิ่งที่แสดงความไม่จริงใจที่เราไม่สบายใจนะครับผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าเรามีความจริงใจแน่นอนที่หยุดยิงเพราะเราห่วงใย ผลกระทบที่เกิดกับพี่น้องประชาชนตามสี่จังหวัดชายแดนนะครับรวมทั้งสามจังหวัดตอนใต้ด้วยซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อไปนะครับตอนนี้เราห่วงใยพี่น้องประชาชนมากเราไม่คิดว่านะครับรัฐบาลกัมพูชานะครับจะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศนะครับอนุสัญญาเจนีวาอนุสัญญาออตตาวานะครับแล้วก็ขาดหลักมนุษยธรรมนะครับไม่เคยคิดว่า ในปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยยังมีกองทัพประเทศประเทศในโลกปฏิบัติการลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสื่อมวลชนหรือว่าพี่น้องประชาชนฟังย้อนหลังเนี่ยผมเคยพูดนานแล้วนะครับว่าผลกระทบครั้งนี้มันจะร้ายแรงกว่าครั้งที่ผ่านมาเมื่อเปรียบเทียบกับปีห้าสี่ซึ่งผมทราบไว้แล้วผมในฐานะที่เคยเป็นทหารเป็นเจ้ากรมยุทธการทหารบกเนี่ยคนที่เป็นเจ้ากรมยุทธการทหารบกเนี่ยจะสามารถวาดภาพการรบได้ว่าอำนาจการรบประมาณนี้ผลจะเกิดอย่างไรนะครับถ้าอำนาจการรบสูงกว่านี้จะเกิดผลอย่างไรผมเห็นภาพการรบอยู่แล้วแต่เราไม่สามารถที่จะมา อธิบายได้นะครับเพราะมันก็คงมันไม่เหมาะที่จะมาอธิบายสังคมนะครับเพราะว่าถ้าอธิบายไปก็จะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาไปนะครับแต่ผมแค่สรุปว่า มันจะรุนแรงกว่าเมื่อปีห้าสี่นะครับได้พูดเมื่อตอน ก่อนหน้านี้มาแล้วพี่น้องประชาชนคงจำได้แต่เมื่อเกิดแล้วเนี่ยผมก็จะไม่สนใจว่าผมพูดอะไรไว้ผมก็ต้องแก้ปัญหาปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยคือห่วงใยผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นในเรื่องการเจรจา หยุดยิงเนี่ยนะครับมีความจริงใจเพราะห่วงใยพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนแต่ขณะเดียวกันก็ต้องฟังเสียงพี่น้องประชาชนทั้งประเทศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ทุกท่านไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับว่ารัฐบาลนะครับว่าจะดำเนินการ จะต้องดำเนินการด้วยความรอบคอบนะครับ ครับขอบคุณครับ
ท่านท่านคะมีข้อเสนอจากทั้งนักวิชาการทั้งพรรคการเมืองเรื่องของการฟ้อง ICC ค่ะนำท่านฮุนเซนไปฟ้องเรื่องอาชญากรรมสงครามเนี่ยค่ะท่าน
ก็ตรงนี้ก็ขอให้เป็นเรื่องของกระทรวงต่างประเทศนะผมก็ยอมรับว่าอะไรที่ผมไม่ชำนาญผมก็จะไม่พูดนะครับอะไรที่เลือกอีกอย่างนึงคือไม่ใช่นะไม่ไม่ใช่ในกรอบความรับผิดชอบของผมด้วยของกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับเป็นเรื่องที่กระทรวงต่างประเทศต้อง สนับสนุนในการดำเนินการหรือว่าเป็นคนที่อำนวยการในการดำเนินการนะครับเราแบ่งงานกันนะครับผมเคยเรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วว่าสบทกหรือกระทรวงกลาโหมเนี่ยเราก็จะมีงานของเรานะครับแต่งานทางด้านการต่างประเทศในด้านกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยกระทรวงต่างประเทศมีความชำนาญนะครับผมได้เรียนในรัฐบาลว่าขอให้ขอเรื่องนี้ขอให้กระทรวงต่างประเทศเป็นผู้รับผิดชอบให้ด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านสบทกเนี่ยหรือว่ากองทัพเนี่ยจะไม่มีความชำนาญด้านนี้แต่กองทัพพร้อมปฏิบัติตามกรอบนโยบาย ของรัฐบาลตามที่กระทรวงต่างประเทศเสนอนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ไม่นิ่งนอนใจนะไม่ใช่ว่าไม่ทราบแล้วจะไม่สนใจนะครับเราสนใจเราศึกษาเราฟังกระทรวงการต่างประเทศเพราะในที่ประชุมสวทกเนี่ยมีกระทรวงต่างประเทศอยู่ในที่ประชุมด้วยเพราะฉะนั้นถ้ากระทรวงต่างประเทศให้คำแนะนำให้ข้อเสนออะไรนะครับสวทกและกองทัพเนี่ยก็จะรับไปปฏิบัติตามนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางกองทัพนะครับยึดหลัก กฎหมายระหว่างประเทศนะครับยึดหลักมนุษยธรรมเราท่านจะไม่เห็นประเด็นที่มีเรื่องถูกโจมตีทางด้านนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
รัฐมนตรีคะอะไรที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่ากัมพูชาจะแสดงความจริงใจพร้อมที่จะเจรจาเพราะที่ผ่านมาไม่มีอะไรที่ทำให้เรามั่นใจได้เลย
ตอนนี้สิ่งที่ทางด้วยทหารนะครับทางด้านการทหารที่มองเนี่ยคือถ้าเขาหยุดยิงเป็นเวลาสักระยะหนึ่งนะครับนี่ไม่ใช่ ทางเขาคุยกับทรัมป์อยู่เมื่อตอนประมาณห้าทุ่มประมาณตีสองเริ่มเข้าตีแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ ทางทางทหารมองว่าไม่จริงใจแล้วนะครับก็ในเมื่อกำลังคุยกันอยู่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็จะพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศกัมพูชานะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อเช้าผมก็รายงานเลยว่าเมื่อตีสองเนี่ยเข้าตีเราตลอดแนวอีกแล้วนะครับแล้วก็ไอ้ที่ที่สิ่งที่กองทัพรู้สึกเสียใจนะครับก็คือ ที่หมายพลเรือนนะครับคือเขาไม่สนใจเลยนะครับว่าที่หมายพลเรือนของฝ่ายเราเนี่ยมีกระสุนปืนใหญ่ตกไปสามนัดนะครับแต่ก็โชคดีว่าทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้อพยพพี่น้องประชาชนออกไปแล้วนะครับในเบื้องต้นเนี่ยไม่ได้รับรายงานการสูญเสียนะครับแต่ก็แต่ก็เสียใจนะครับแล้วก็ทำให้ความไว้วางใจเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเช้าผมได้กราบเรียนท่านรองนายกภูมิธรรมแล้วก็ท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับว่า ประชาชนที่อพยพมาแล้วเนี่ยฝากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ดูแลทรัพย์สินของประชาชนที่ในที่ที่อพยพมาด้วยนะครับประชาชนที่อพยพมานะครับจะได้ไม่กังวลในเรื่องทรัพย์สินของตนเองนะครับอันนี้ได้กราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้สั่งการแล้วครับ
แล้วที่แล้วที่กัมพูชาที่มีรายงานว่ากัมพูชามีอาวุธระยะไกลร้อยกว่ากิโลเนี้ยค่ะไทยเรามีความกังวลว่าถ้าหากมันใช้อาวุธตรงนี้มันจะขยายวงกว้างพื้นที่ ที่แบบจะได้รับนะคะ
ก็กังวลเลยครับผมมากังวลมาตั้งนานแล้ว นะครับพูดบอกประชาชนพูดบอกสื่อมวลชนมาตั้งนานแล้วเพราะเราทราบนะครับเพราะว่า ในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่อยากจะพูดประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวจะถูกถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกตำหนิอีกแต่ตอนนี้ในสถานการณ์อย่างนี้ผมก็ต้องบอกความจริงกันก็คือในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราถูกตัดลดงบประมาณนะครับเพราะงบประมาณ สำหรับซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเราก็ซื้อเท่าที่จำเป็นเพราะอาวุธอะไรที่เป็นการในเชิงลุกลานเนี่ยเราจะไม่ได้ซื้อเอาไว้นะครับ เราใช้อาวุธที่สำหรับป้องกันเท่านั้นเองรักษาธิปไตยเท่านั้นเองนะครับอาวุธที่เราจะไปลุกลานคนอื่นเนี่ยเราไม่มีนะครับคือเรามีจำนวนหนึ่งนะครับมีไม่มากนะครับแต่ของเขาเนี่ยท่านเห็นไหมครับสื่อมวลชนถามเองว่า เขามีแล้วทำอย่างไรเขามีตั้งหกระบบนะครับ แต่ของเรามีแค่จำนวนหนึ่งนะครับตรงนี้ที่ที่เป็นสิ่งที่กองทัพก็คงจะต้องมาทบทวนนะครับผมได้ในฐานะที่ผมเป็นรัฐบาลเป็นทั้งกองทัพเนี่ยผมได้พูดคุยรัฐบาลว่าหลังจากนี้คงจะต้องขอความกรุณาจากพี่น้องประชาชนนะครับได้เห็นใจกองทัพ แต่ผมเองผมก็ต้องมาดูมาคุยกับกองทัพเหมือนกันว่าไม่ใช่พอประชาชนเห็นใจแล้วจะมา จัดหาแบบกอบโกยก็ไม่ต้องไม่ได้นะครับต้องเอาเฉพาะที่จำเป็นอันนี้ขอให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนนี้มั่นใจครับในช่วงที่ผมอยู่ตรงนี้ผมจะไม่ทำให้เกิดอย่างนั้นเป็นอันขาดนะครับหรือเกิดขึ้นก็ต้องมีการสอบสวนไปนะครับลงโทษผู้กระทำผิดนะครับยืนยันครับครับขอบคุณครับ